ใส่หมวกเขาเร็ว
หมวกเนี่ย ใส่แว่นอย่างเดียวได้ไหม พี่มันไม่ชอบนะพี่มันจะใส่ตอนกลับอย่างเดียว <laughs> ไอรอ ไอรอ ยิ้มให้ไอรอ เดี๋ยวเรามาตั้งเครื่องกันนะคะ ใส่หมวกใส่หมวก
เร็วเดี๋ยวค่อยชม
เบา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 
เบาเบา
เบาเบาน้ำ เบาเบาเบา ไอเหลือมจะระเบิดแล้ว
นี่กลาง
หายเบาเบาลูกเบาเบาอย่าไปวิ่งอย่างนั้นหาเงิน เนี่ยมาอยู่นี่กันก็หมดเลย มาอยู่ทุ่งนาเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนากันเกือบหมดเลยนะคะ วิ่งเล่นห้อยเลยหมาหน่อย เรามาอยู่ ตั้งเครื่องกันหมดเลยค่ะ
ใส่หมวกใส่หมวก
มันไม่ชอบบอกแบบเนี้ย เรามาอยู่นี่กันหมดแล้วเราก็ ไปทิ้งไว้ตรงนู้นส่วนอย่าไปแกล้งพี่
มันชอบใส่หมวก
มันไม่ชอบหมวกแบบนี้ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ลงน้ำไปทางนี้ไป นี่แล้วก็มันก็จะไปโผล่นู่นนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องไปน้ำหน่อยนะคะ
เร็ว ใส่หมวก
แกล้งกันแกล้งกัน โอ้ยอย่าแกล้งพี่อย่าแกล้งพี่โอ้หลบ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  เขาแกล้งเหรอลูกจะจัดการเขาเลย
มาใส่หมวก
<laughs> นั่นก็แกล้ง
ถอดหมวก
นี่นะคะ เราก็จะไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคน งูเหลือม สายน้ำไหลไปอย่างนี้เลยค่ะ ทางเงิน ทางเงินเนี่ยทางเงิน ทาง ล่องน้ำนะ เราจะไหลไปอย่างนี้เลย ที่เขาก็ไปเข้าตามร่อง น้ำจะเข้าตามร่องอย่างนี้นะคะ ร่องน้ำมันก็จะไหลไหลมาอย่างนี้ แล้วก็ไปเข้าตามร่องไปนะคะจะทำ ไปตลอดนะคะ จะมีร่องไปตลอดเลย มีหมาตามด้วย แล้วนะเราก็จะปล่อยนะคะปล่อยลงเหมือง นะคะน้ำมันก็จะไหลลง ลองเข้าลองเข้าลองไปเรื่อยค่ะ ไปสุดท้ายเลยทุกคน ไปจนสุดแปลงนะคะสุดแปลง น้ำก็จะไหลมาแบบนั้น น้ำจะไหลมา ตามร่องค่ะ แล้วก็จะเข้าร่องไปเลยไปสุดท้ายนู่นนะคะจนกว่าจะเต็มแล้วเราก็ปล่อยลงเหมือง อันนี้เราจะฝั่งนี้ ก่อน ดึงใส่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ดึง2 วัน 2 วันเต็ม ทุกคน เราจะเต็มนะคะ ไม้ลอยแล้ว นะคะน้ำมาแล้ว มาแล้ว
ปืนไม่ดี
อะไรกระปูอะไรกระปูอะไรกระปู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  ปูปู นะคะ ก็จะดึงน้ำเข้าลงไปอย่างนี้นะคะทุกคน ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ2 วันเต็มบ้าไม่รู้ เราให้เต็มฝั่งนี้เสร็จแล้วถึงจะออกไปฝั่งนู้นต่อนะคะ งั้นเราก็ต้องอุดน้ำนะคะ อันนั้น ร่องก็จะยาวไปจนท้ายแปลงสุดแปลงนู่นเลยนะคะ นะคะน้ำกำลัง ดึงน้ำเข้าร่องอย่างนี้ไปเลยนะคะ ไอเหลือม งูเหลือมงูเหลือมนะคะ นี่นะคะ จะดึงน้ำไปไหลๆไปเลย นะพี่เนาะ เปียกเปื้อนแล้วน่ะ พยายามไปเล่นน้ำเปียะเลย ตีหมาจ้ะลูก ดูเขานั่งดูเขานั่ง ของเงินเขาจะมีรูปหัวใจนะคะทุกคน เหมือนหัวใจไหม เหมือนหัวใจนะเนี่ย วึบวึบของเงินมีรูปหัวใจด้วย แต่คนไม่สวยเลยอ่ะ เปื้อนแล้วเนี่ยเปื้อนแล้วเนี่ยอาบน้ำเมื่อวานเนี่ยไอ้ชายอ่ะ ไอ้พี่เล่นอะไรอะลูก ไอ้ชาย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 ใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ยอะไรวะ มาครับ นั่งหน้าไปแล้ว นั่งหน้ากันไปแล้ว น้ำลายเต็มหัวเขาเขาให้นั่งหน้าไปแล้ว ซิ่งอย่างเดียวเลยจะซิ่งไปไหนนั่งหน้าไม่รู้ ขับรถไวเกิน เบาๆ เร่งใหญ่ เห็นไหมนะเห็นรถเขามาไหม พากันเจ็บตัวทั้งคนทั้งหมา บ้านแล้วก็บ้านกัน ไปเล่นกันอีก นี่ก็น้องนี่ก็น้อง นี่ก็น้องแกล้งกันละแกล้งกันละ แกล้งกันละแย่ไป เอ้ไม่แย่มานั่นเท้าอย่าลงหลุม ลงหลุมเจ็บตัวนะ หลุมเยอะ เนี่ยเห็นหลุมกาบาทน่ะ พากันลง หลุมทั้งนั้นน่ะ เห็นไหม ทั้งคนทั้งหมานี่ไปบีบแก โอ้ย เฮ้ยออกกลางถนนเต้ เดี๋ยวรถไป ดูถนนด้วย ก็บีบเขาไปไง จะน้ำลายมันก็ฟุ้งอะเต้ ทำไมขับไวอะ ขับไปมันก็แลบลิ้นน้ำลายออกอะเต้
มันสะบัดจะมาแกเนี่ย
อ้าวเอ็งแบบลมมันพัดลิ้นมันอะ
มันสะบัดลิ้นมัน
แต่ลิ้นเห็นลิ้นมันยาว
เดียว
เราก็ดูรถด้วย มัวแต่หลบน้ำลายเดี๋ยวก็เจ็บตัวกันอีก ไม่กล้าทำ ไม่กล้าทำ เอาดีๆเอากันดีๆสองคน เดี๋ยวดู หาดูรถด้วยดูด้วย เดี๋ยวสองคนแล้วหมา เฮ้ยอย่าเลยบ้าน อย่าเลยหมู่บ้าน ขับเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ อย่าเล่นกันสิ พอเล่นกัน อย่า เรามาเล่นกัน มันไม่ชอบแล้วไงมันแยกเดียวใส่แล้ว ทำดีๆอย่าพากันล้ม เอา โอ้โห น้ำลายกันเด็น น้ำลายที่ถัง น้ำลายที่ถังมาเด็ด